Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย AI
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทาง Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ 2645 ลักพาตัว มกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิคำเรียกที่เจิดจรัสขอบเขตที่สูงส่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ลั่วเฟิงคิดว่าตนถึงกับก้าวสู่ขอบเขตนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ใช่ความจริงเหมือนตัวเบาอย่างอดไม่ได้ ตระกูลลั่วในภายหน้าต้องมีข้าคอยควบคุมตระกูลลั่วในภายหน้าจะเปลี่ยนไปเพราะข้าเช่นกัน ในใจลั่วเฟิงเกิดปณิธานฮึกเหิม คุณชายผู้นำตระกูลส่งข่าวมาขอรับ หลังจากงานชุมนุมถกมักสิ้นสุดให้ท่านกลับตระกูลทันทีข้ารับใช้ชราคนหนึ่งเข้ามาด้วยความเร่งรีบ เพราะเหตุใดลั่วเฟิงขมวดคิ้วเขานัดสหายไว้แล้วหลังจากงานชุมนุมถกมักสิ้นสุดก็จะไปงานเลี้ยงที่หอสุราข้ารับใช้ชรากวาดมองโดยรอบแล้วจึงสื่อจิตเสียงเบาได้ยินว่าฮูหยินของผู้นำตระกูลรับปากแล้วว่าจะชิงโอกาสเข้าไปในหอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดในน่านฟ้าที่7ให้คุณชายลั่วเฟิงสั่นสถานไปทั้งตัวหอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิด เพียงชั่วขณะในใจเขาเปลี่ยนเป็นร้อนฉาขึ้นมากล่าวว่าท่านย่าของข้ารับปากแล้วจริงหรือข้ารับใช้ชราอมยิ้มพยักหน้าคุณชาย ท่านเป็นความหวังที่ทำให้ตระกูลลั่วเด่นผงาดมีเพียงเข้าไปในหอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดถึงจะทำให้ท่านเติบโตและส่องประกายได้เต็มที่ มุมปากลัวเฟิงอดโค้งเป็นรอยยิ้มไม่ได้เขาพยักหน้าพลางกล่าวได้ รองานชุมนุมถกมักนี้สิ้นสุดข้าจะกลับไปทันที หอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิด นั่นเป็นถึงสถานที่ซึ่งมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิคนใดก็ตามใฝ่ฝันว่าจะมุ่งหน้าไปหากราบอาจารย์ที่นั่นได้การก้าวสู่ระดับอมตะก็จะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกถ้าข้าก้าวสู่ระดับอมตะภายหน้าตระกูลลั่วจะไม่ใช่ของข้าอีกหรือลั่วเฟิงมีความคิดผุดขึ้นอยากจะออกเดินทางกลับตระกูลเสียตอนนี้ ริมทะเลสาบเมคาหยก ท่ามกลางฝูงชนลั่วเสวียนฝูมองไปไกลพลางกล่าวท่านอานั่นก็คือลั่วเฟิง หลินสวินสองมือไพล่หลังยืนอยู่ด้านข้างมองลั่วเฟิงซึ่งนั่งอยู่บนที่นั่งตรงกลางแต่ไกลแล้วกล่าวก่อนหน้านี้ข้ายังคิดไม่ถึงจริงๆว่าอาศัยเพียงทุ่มทรัพยากรในการฝึกปราณก็ปั้นมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิคนหนึ่งได้ ลั่วเสวียนฝูถอนหายใจเบาๆแม้ว่าข้าจะเกลียดเขาเข้ากระดูกแต่กลับต้องยอมรับว่าพรสวรรค์และแก่นกระดูกของลั่วเฟิงนี่เรียกได้ว่าโดดเด่นในหมู่คนรุ่นเดียวกันจริงๆด้วยเหตุนี้ลั่วฉงจึงยอมใช้ทรัพยากรในการฝึกปราณที่ตระกูลสั่งสมมาหลายปีไปทุ่มให้กับคนผู้นี้ทั้งหมด หลินสวินพยักหน้ากล่าวสามารถบรรลุมกุฎบรรพจารย์ได้ไม่ธรรมดาจริงๆ เขาพูดพลางก้าวเท้าออกไป ลั่วเสวียนฝูอึ้งงันจากนั้นก็น่าเปลี่ยนสีนี่ท่านอาจะลงมือภายใต้สายตาผู้คนมากมายหรือ แต่ไม่นานเขาก็สังเกตเห็นจุดที่ต่างออกไป ผู้ฝึกปราณที่อยู่ใกล้เคียงมีมากเพียงใดแต่เมื่อหลินสวินก้าวผ่านอากาศบนเส้นทางนี้ถึงกับไม่มีใครสังเกตเห็นการคงอยู่ของเขา แต่ในสายตาของเขาเงาร่างของหลินสวินกลับปรากฏเด่นชัดเช่นนั้น นี่คือวิชาอัศจรรย์ระดับใดลั่วเสวียนฝูตกตะลึงอ้าปากค้าง บนลานถกมักการต่อสู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ยังดำเนินต่อไปดึงดูดสายตาของทุกคนแต่กลับไม่มีใครสังเกตเห็นว่าเงาร่างสูงตระหง่านร่างหนึ่งกำลังก้าวไปบนท้องฟ้าเหนือลานถกมักนั้น บนที่นั่งซึ่งอยู่ห่างจากลานถกมักไม่ไกลมีระดับบรรพจารย์จักรพรรดินั่งอยู่ถึง10 กว่าคน แต่ทุกคนรวมถึงลั่วเฟิงกลับไม่สังเกตเห็นว่ากำลังมีเงาร่างหนึ่งเหินห้วงอากาศเข้ามา เหตุการณ์ประหลาดนี้ทำให้ลั่วเสวียนฝูแทบไม่กล้าเชื่อสายตาตัวเอง สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือเขาสามารถมองเห็นหลินสวินได้ชัดเจน แต่ในจิตรับรู้กลับจับร่องรอยของหลินสวินไม่ได้โดยสิ้นเชิง เมื่อหลินสวินเดินเข้าไปใกล้แถวที่นั่งนั้นสุดท้ายลั่วเฟิงที่นั่งอยู่ตรงกลางก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเขาเงยหน้าขึ้นทันใด จากนั้นก็เห็นหลินสวินที่มาถึงจุดซึ่งห่างจากตนไปหนึ่งจั้งไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่เขาในตาหดรัดตวาดทันใดเจ้าเป็นใครถึงกับกล้าบุกรุกอาณาเขตที่ตระกูลลั่วของข้าปกครองโดยพลการ เมื่อเสียงดังขึ้นทุกคนที่อยู่ใกล้เคียงกลับไม่รับรู้อะไรเหมือนไม่ได้ยินโดยสิ้นเชิง นี่ทำให้ลั่วเฟิงหน้าเปลี่ยนสีผุดลุกขึ้นแผ่มรักวิถีทั้งตัวออกมา คราวนี้เขาถึงมองออกว่าฟ้าดินใกล้เคียงแปรเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัวราวกับดาวเคลื่อนดาราคล้อยภาพทั้งหมดล้วนหายไปเหลือเพียงความมืดมิดว่างเปล่าแถบหนึ่ง กระบวนผนึก เมื่อตระหนักถึงจุดนี้ลั่วเฟิงกลับใจเย็นลง สภาวะจิตไม่ธรรมดาจริงๆ ห่างไปไม่ไกลเงาร่างของหลินสวินปรากฏขึ้นกลางอากาศ แต่การตอบสนองยังช้าไปก้าวหนึ่งเทียบกับมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิอย่างชื่อพวจวินชีหลิงหวินจงหลีเซียวแล้วห่างชั้นกันไม่ใช่แค่ช่วงเดียว เมื่อถูกวิจารณ์เช่นนี้ทำให้ลั่วเฟิงรู้สึกไม่ชอบใจนักเขาจ้องมองหลินสวินอยู่ครู่ใหญ่ทันใดนั้นก็ตระหนักถึงอะไรได้พลางกล่าวเจ้าคือหลินสวิน บนสีหน้าเผยความตื่นตระหนก ให้โอกาสเจ้าลงมือครั้งหนึ่งให้ข้าดูหน่อยว่ามกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิที่ตระกูลลั่วสายรองทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดให้เก่งกล้าสักแค่ไหนกันแน่ เมื่อถูกเดาฐานะออกหลินสวินไม่ได้รู้สึกแปลกภายใต้สถานการณ์เช่นนี้หากเดาฐานะเขาไม่ออกอีกเช่นนั้นก็เป็นแค่พวกโง่ไม่ใช่หรือ ถึงกับเป็นเจ้าจริงๆ สีหน้าลั่วเฟิงปรวนแปรไม่หยุดในใจเขาไม่อาจสงบนี่เป็นถึงน่านฟ้าที่หกเผ่าจักรพรรดิดิมตนับไม่ถ้วนกำลังลับมีดคลืดคลาดอยากสังหารเจ้าหมอนี่ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เจ้าหมอนี่ยังกล้าปรากฏตัว เวลานี้ลั่วเฟิงรับรู้ได้ถึงความรุนแรงของปัญหาแล้วกล่าวว่าหลินสวินท่านปู่ของข้าเคยบอกว่าขอแค่เจ้าสวามิภักดิ์ต่อตระกูลลั่ว ภายหน้าตำแหน่งผู้นำตระกูลของตระกูลลั่วก็จะเป็นของเจ้า เจ้าไม่พิจารณาดูอีกหน่อยจริงหรือ เขากำลังถ่วงเวลา แม้ว่าการเป็นมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิจะทำให้เขามั่นใจเต็มเปี่ยมในช่วงหลายปีนี้แต่ยามเผชิญหน้ากับหลินสวินก็ยังหวั่นใจอย่างเลี่ยงไม่ได้ นี่คือพวกไร้กาจชวนประวัติที่รอดชีวิตมาจากการเข่นฆ่านองเลือดในโบราณสถานทวยเทพทั้งบุกสังหารจากน่านฟ้าที่หนึ่งจนมาถึงน่านฟ้าที่ห้า หลายปีมานี้ทั้งโลกยอดนิรันดร์เผยแพร่ชื่อเสียงเหี้ยมโหดและผลงานการต่อสู้นองเลือดของเขาไปทั่ว คนอื่นไม่รู้แต่ลั่วเฟิงจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าแม้แต่ลั่วอวินซานระดับอมตะในตระกูลลั่วของเขายังมีโอกาสสูงว่าถูกหลินสวินสังหารไปแล้ว ทุกอย่างนี้ทำให้เขาดูไม่มีความมั่นใจยามเผชิญหน้ากับหลินสวิน หลินสวินมีหรือจะมองความคิดอีกฝ่ายไม่ออกเขาอดกล่าวราบเรียบไม่ได้
Listen Channel.
ในเมื่อเจ้าถามมาเช่นนี้เช่นนั้นข้าจะบอกเจ้าให้อีกไม่นานข้าก็จะไปเยือนตระกูลลั่วเพื่อพบท่านปู่ของเจ้าทั้งไปเจอท่านย่าที่มีอำนาจยิ่งใหญ่คนนั้นของเจ้าด้วยถือโอกาสสสางความแค้นในอดีตสักหน่อย ลั่วเฟิงฝืนยิ้มพี่หลินทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเจ้ากำลังล้อเล่นอยู่ หลินสวินกล่าวไม่ว่าล้อเล่นหรือไม่ ตอนนี้เจ้าตัดสินใจไปกับข้าโดยดีหรืออยากลองดิ้นรนอีกหน่อยเล่า อะไรที่เรียกว่าลองดิ้นรนอีกหน่อย ในสายตาของเขาหลินสวินมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิอย่างตนดูไม่เอาไหนเช่นนั้นเลยหรือ ในใจลั่วเฟิงรู้สึกโกรธอย่างอดไม่ได้เจ้าคิดจริงหรือว่ากำชัยไว้แล้ว หลินสวินกล่าวเช่นนั้นเจ้าก็ลองดู ตูม น้ำเสียงเพิ่งแผ่วลงลั่วเฟิงก็แผ่อานุภาพระดับบรรพจารย์ที่เหนือธรรมดาออกมาประกายเทพสีเงินบาดตาหลักสายไหลลวนขับเน้นให้เขามีท่าทางโดดเด่น หลินสวินข้าไม่ใช่คนนั่งรอความตายอย่างที่เจ้าคิด ท่ามกลางเสียงคำรามลั่วเฟิงออกโจมตีอย่างห้าวหาญ ตรงหว่างคิ้วเขามีกระบี่เทพสีม่วงเล่มหนึ่งพุ่งออกมาตัดผ่านอากาศราวกับรุ้งเทพสายหนึ่ง ปราณกระบี่ชวนประวัติทรงอานุภาพนั้นม้วนตลบราวกับจะทลายฟ้ามาลายดิน หลินสวินดีดนิ้วคราหนึ่ง เครง กระบี่เทพสีม่วงราวกับถูกฟ้าผ่าเกิดเสียงปะทะครวญคร่ำรุนแรงถูกซัดจนลอยคว้างออกไป ลั่วเฟิงแทบกระอักเลือดอย่างลำบากในทันทีหน้าเปลี่ยนสีอย่างอดไม่ได้ หลินสวินกล่าวเรียบๆอานุภาพของกระบี่นี้ยังไม่อาจทำลายโลกผนึกแห่งนี้ได้หากเจ้าคิดดึงดูดความสนใจของคนในโลกภายนอก ข้าขอเตือนเจ้าว่าตัดใจดีกว่า สีหน้าลั่วเฟิงไม่น่าดูยิ่งกว่าเดิมเป็นอย่างที่หลินสวินกล่าวเป้าหมายกระบี่นี้ของเขาไม่ใช่หลินสวินแต่ต้องการฉวยโอกาสนี้ทำลายโลกผนึกนี้ ขอแค่โลกภายนอกสังเกตเห็นก็จะได้การช่วยเหลือจากระดับบรรพจารย์ของตระกูลลั่วเหล่านั้น ข้าไม่เชื่อ ลั่วเฟิงสูดหายใจลึกสะบัดแขนเสื้อทันทีจานหยกเกลี้ยงกลมโปร่งแสงดุจหิมะน้ำแข็งพุ่งออกมาส่องประกายหมุนวนกลางอากาศคลื่นระเบียบอัศนีสีม่วงปรากฏ นี่คือสมบัติลับที่ใช้พลังระเบียบชิ้นหนึ่งโดยไม่ต้องสงสัย เปิด ลั่วเฟิงเค้นพลังทั้งตัวพลันเห็นจานหยกขาวดุจหิมะที่เกลี้ยงกลมนั้นส่งเสียงก้องกังวานระเบียบสีม่วงนับไม่ถ้วนแผ่กระจายพวยพุ่งพุ่งดุจมังกรสนีมากมายแผ่กลิ่นอายน่ากลัวราวกับจะผลาญโลก การโจมตีนี้ไม่ได้เพ่งเล็งหลินสวินเหมือนเดิม หากแต่คิดจะทำลายโลกผนึกนี้ ทว่ายังไม่รอให้สมบัตินี้สำแดงอานุภาพเมื่อหลินสวินยื่นมือไปคว้าเตากระบี่ไร้ก้นบึ้งก็ปรากฏขึ้นกลางฝ่ามือเขาแผ่กลิ่นอายระเบียบนิพพานอันเร้นลับออกมา เพียงพริบตาระเบียบอัศนีสีม่วงทั่วฟ้าราวกับถูกพันธนาการ จากนั้นก็ถูกม้วนกลืนไปจนหมดเหมือนหมื่นธาราคืนสมุทร ปัง ถึงตอนท้ายแม้แต่จานหยกในมือลั่วเฟิงก็ระเบิดแหลกแตกสลาย นี่ ใจของลั่วเฟิงตกไปที่ตาตุ่มในชั่วขณะเดียวสั่นสะท้านไปทั้งตัวแม้รู้อยู่แล้วว่าพลังต่อสู้ของหลินสวินเย้ยฟ้าน่าหวาดกลัวแต่เมื่อต่อสู้กันจริงเขาถึงสัมผัสได้ว่าพลังต่อสู้ของหลินสวินแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิดไว้ ไม่อาจสั่นคลอนได้อย่างสิ้นเชิง การเผชิญหน้ากับเขาทำให้คนในระดับเดียวกันคนใดก็ตามรู้สึกถึงความพ่ายแพ้และไร้กำลัง ยังมีวิชาอะไรอีกสำแดงออกมาให้หมดห่างออกไปหลินสวินกล่าวอย่างสบายๆสีหน้าลั่วเฟิงคล้ำเขียวกล่าวว่าทำไมเจ้าถึงไม่สังหารข้าซะ หลินสวินกล่าวง่ายๆถ้าไม่มีเจ้าข้าจะล่อลั่วอวินเหอออกมาอย่างไรเล่า ในสายตาของเจ้าข้า เป็นแค่เหยื่อล่อหรือ ลั่วเฟิงตกตะลึงสีหน้าแข็งทื่อรู้สึกว่าศักดิ์ศรีถูกเหยียบย่ำบดขยี้ในยามนี้ความรู้สึกอึดอัดจากการพ่ายแพ้ที่ไม่เคยมีมาก่อนแผ่ซ่านไปทั้งตัว เจ้าว่าอย่างไรเล่า หลินสวินถอนหายใจเบาๆมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิแล้วอย่างไรลั่วอวินซานผู้อาวุโสบ้านเจ้าเป็นถึงระดับอมตะ ก็ตายแล้วไม่ใช่หรือ ลั่วเฟิงสั่นไปทั้งตัว ภาพตรงหน้ามืดสลัว ตอนแรกเขายังอิ่มเอมยินดีคาดหวังเต็มเปี่ยมว่าหลังจากกลับไปครั้งนี้ต้องมุ่งหน้าไปน่านฟ้าที่7เพื่อชิงโอกาสเข้าสู่หอบรรพจารย์ลัทธิแรกกำเนิดตามที่ท่านย่าจัดเตรียมไว้ แต่การปรากฏตัวของหลินสวินกลับบดขยี้ทุกอย่างของเขาโดยสิ้นเชิง ในวันนั้นข่าวที่ลั่วเฟิงหายไปอย่างพิศวงบนทะเลสาบเมคาหยกกระจายออกไปเหมือนพายุชักนำความปั่นป่วนทั่วแคว้นเทพวารินพา ถึงอย่างไรลั่วเฟิงก็ไม่ใช่แค่คนตระกูลลั่วแต่ตัวเขายังเป็นมกุฎบรรพจารย์จักรพรรดิคนหนึ่งในน่านฟ้าที่6ก็เรียกได้ว่าเป็นบุคคลแห่งยุคที่หายากดั่งขนหงส์เขากิเลน แต่บุคคลผู้เจิดจรัสเช่นนี้กลับหายตัวไปภายใต้สายตาผู้คน นี่น่าเหลือเชื่อมากอย่างไม่ต้องสงสัย ใครเป็นคนทำกันแน่ ทั้งใครปิดบังสายตาของผู้ฝึกปราณนับไม่ถ้วนพาตัวลั่วเฟิงไปจากงานชุมนุมถกมรรคนั้นได้ ไม่นานข้อสงสัยก็มีคำตอบ ด้วยวันเดียวกับที่ลั่วเฟิงหายไปก็มีข่าวหนึ่งแพร่ออกมา ลั่วเฟิงถูกศัตรูของตระกูลลั่วลักพาตัว ทันทีที่ข่าวแพร่ออกไปทั่วแคว้นเทพวารินพาล้วนปั่นป่วน ติดตามรับฟังได้ก่อนใครที่ YouTube Listen Channel